เขาช็อตครับโดนเขาโดนหมัดโดนเขา
เราก็ออกหมัดแล้วก็เตะตั้งพับคาลูกนี้ใช่ไหมก็เลยชนะเขามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนั้นต่อยที่
รังสิตครับ
นานยัง3 เดือนได้ไหม
ได้ครับ
ก็3 เดือนที่แล้ว
ครับ
วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
106ครับ
106ส่วนวันนี้
107ครับ
อ๋อวันนี้ขยับขึ้นมา100อีก1 ปอนด์เป็น 107นะครับมีปัญหาไหม107 เต็มเวทไหม
ครับ ไม่มีครับ ก็แต่
ก็เริ่มเต็มละเมื่อกี้มาชั่งได้เท่าไหร่น้องชาย
108.1ครับ
ก็ลดปอนด์จุดหนึ่ง
ครับ
การเตรียมตัวเป็นไงบ้างซ้อมอยู่ไหน
หมูทองอะคาเดมี่ครับ
อะไรนะครับ
หมูทองอะคาเดมี่ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่โคราชครับ
อ๋อเหรอค่ายใคร
ค่ะอยู่กับพี่ยอดขุนพลครับ
สิทธิ์มนชัย
ครับ
ใช่ไหม
ไม่ได้เสียบัญชัยครับอยู่โคราชครับ
ไม่ใช่ยอดขุนพลไหน
ยอดมนต์ศิษย์บนชัยครับ
ก็นั่นแหละนะครับก็ซ้อมอยู่ด้วยกันแล้วมีใครอีกอ่ะ
ใช่ครับ มีลุงชัยมีแสงเทียนน้อยครับ
อ๋อตอนนี้เราไม่ได้ซ้อมมวัฒนะ
ก็มาเรียนที่โคราชครับ
ก็เลยไปซ้อมค่ายนี้เลย
ครับ
ชื่อค่ายชื่ออะไรขออีกที
หมูทองอะคาเดมี่
หมูทองอะคาเดมี่
ครับ
ร่างกายก็โอเคไหม
โอเคครับ
คู่ซ้อมคู่ปล้ำมีอยู่ละ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเราเตรียมแผนอะไรไว้สู้กับคู่ชก
ก็เสริ
ศักดิ์นรินทร์เนี่ย
มมาอยู่ครับ
เข่าเขาตีเจ็บไหม
เจ็บครับ
ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่เราก็มีอาวุธที่จะสู้เขาอยู่ละ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวค่อยไปดูบนเวที
ครับ
ไฟที่แล้วที่ชนะก็คือเตะตั้งพับคาลูกเนี้ยนะ
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
9ครับ
ครับจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ปล่อยๆกี่กิโลกรัม
52ครับ
ปัจจุบันนี้เราศึกษาอยู่ที่
ราชภัฏนครราชสีมาครับ
ปีอะไรอ่ะ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเฟรชชี่เลย
ครับ
หญิงเยอะไหมหญิงเยอะไหม
<laughs> เยอะๆครับ
มีอะไรบอกตีผู้ทอนได้นะ
<laughs>
ฝากแฟนมวยหน่อยครับหลานย่าโม
ก็ฝากชาวโคราชนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับทำให้เต็มที่ครับ
ครับ โอเคย้ำแค้นได้ไหม
จำได้ครับ
โอเคสู้ๆน้องชาย น้องชายสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
นี่ครับ สังกรินสจโต้งปราจีนครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่
คู่สองครับ
คู่สองเจอกับคู่ปรับเก่านี่
ครับ
หลานย่าโมววัฒนะ
ใช่ครับ ครับ
ไฟแรกเราต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
106หรือ105นี่เลยครับ
ครับเท่ากัน
ครับ
แล้วเราแพ้เขาแพ้ลูกไหนอ่ะ
ครับ และลูก
ฝีมือ
ตั้งครับฟังลูกคาครับ
เขาขวางเขา เสียบราคา
ครับ
แล้วทำไมเราแก้ไม่ได้ตรงนั้น หรืองงๆอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับ โดนไปเยอะครับโดนศอกโดนหมัด
โดนไปเยอะ อ๋อโดนไปหลายอย่างแล้วด้วย
ครับ
ก็เลยแบบอาจจะเหนื่อยๆไป
ครับ
แล้ววันนี้ภาคสองน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก107ครับ
ต่อไหม
ไม่ครับ
เท่ากันอีก
ครับ
แล้ววันนี้เราจะแก้ลูก
แก้มา
หมัดลูกอะไรเขายังไงดี
แก้ลูกคามาแล้วครับ
อ๋อ บู๊อย่างเดียวนะ ซ้อมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สันติอุบลครับ
ครับอยู่กับพวกใครตั้มกับใคร
เราไม่ป่า
ดอกไม้ไฟดอกไม้ป่า
ครับ เพื่อนร่วมค่ายเนี่ยครับ
ร่างกายไฟนี้กับไฟที่แพ้เขา ไฟไหนดีกว่ากัน
ไฟนี้ครับ
ดีกว่านะ
ครับ
แล้ววันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้
.8ครับ
สบายสบาย ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
จากจังหวัด
อุบลครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ปล่อย53 54ครับ
ครับ
ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยวันนี้ล้างตาได้ไหมเจอหลานย่าโมภาคสอง
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แสงอรินสจตุ้งมาจีนนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค